สวัสดีนะคะ มาพบช่องน้องอันดามันนะคะ นี่ค่ะ กินอ้อยนะคะลำเบลเลอร์เลย วันนี้เปลี่ยนเป็นอาหารหวานบ้างนะคะ วันนี้ เป็นอ้อยกรอบนะคะ อันดาชอบมากเลย นานๆเปลี่ยนอาหารนะคะ วันนี้ อร่อยมาก <laughs> อันดา กัดให้แตกก่อนนะคะ เราไม่ได้ปอกให้น้องนะคะ ให้น้องกินเองนะคะ มีเสียงวิดวัดวิดวัดนะคะ ถ้าเห็นคนเดินมา น่าอร่อยมากอันดาเอ้ยเนาะลำใหญ่ด้วย คือยืนพักขาหนึ่งข้าง <laughs> โอ้ยลำนี้คงจะกินได้นานนะคะ ว่าลำใหญ่มากเลยนะคะ ปอกเปลือก <laughs> ปอกเปลือกอ้อยก็ได้อันดา โอ้อร่อยมากๆ น้ำลายไหลเลยนะคะ ไม่ควานน้ำลายไหลเลยตามอันดามันเลยนะคะ <laughs> เด้อ <laughs> โอ้โหมีการเหยียบต้นอ้อยด้วยนะคะอันดา
แป๊บนานๆนะ
หลับตากินด้วย <laughs> ดูเหยียบไว้กลัวเพื่อนขโมยนะคะ อันดาห่วงมากเลย กลัวกลัวมีคนขโมยไปนะคะน้อง เด็กขี้เหนียวเนาะ อันดานี่ขี้เหนียวมากเลยนะคะ เหยียบไว้ไม่ให้ใครได้กินนะคะ กลัวเพื่อนมาแย่ง วิธีหักอ้อยยังไงเอ้าปอกเปลือกยังไงเนาะ <laughs> ห่วง <laughs> กลัวมีคนมาแย่งไปนะอันดา เหยียบไว้ด้วยดูอะ ดูอะ ดูอะ อาบน้ำเสร็จทำอะไรเสร็จก็ให้น้องกินของชอบนะคะ อย่างนี้นะคะ ช่วงพัก อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนนะคะ ขอให้ อันดามียอดซับนะคะ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ กินยากมากอันดาอันดา ดูอะ เพื่อนๆแสนดีก็ยืนโยกกับเพื่อนๆ อยู่ด้านบนอันดาอยู่ด้านล่าง ยืนนิ่งเลยนะคะ เสียงก็หายหมดนะคะ น้องอันดา ครับหน่อยเร็วครับได้หรือเปล่าเนาะไหนเสียงหน่อยเสียงหวานหน่อย ขอเสียงหวานหน่อยอ่ะ อ่ะเสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อยเร็ว ครับก่อน ครับไปดิ ไม่เอาละมั้งนี่ไม่มีเสียงละมั้งอันดา ครับหน่อยเร็วครับหน่อยเร็ว ครับไปดี เสียงหวานหายหมดเลยได้กินกล้วยอ้อยแล้ว ครับก่อน ครับไปดี ออกไม่ออกนะคะ เสียงไม่ออกเลยวันนี้เสียงไม่หวาน เพราะว่านางยังเคี้ยวอยู่นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะครับ ครับ <laughs> ครับก่อน ครับสวัสดี ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ